สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับไป วันนี้เราจะไปปฏิบัติธรรมนะครับ วัดถ้ำเหมืองนะที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป นั่งสมาธินะครับ กับพวกเรานะครับ วันนี้เราอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศของ การนั่งสมาธินะครับ เราจะได้นะครับ มีสมาธิมากขึ้นในการดำรงชีวิตในการทำงานต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้เราก็จะเดินทางไปก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางไปที่อำเภอเชียงดาวนะครับ เพื่อที่เราจะไปนั่งปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดถ้ำเมืองนะนะครับอำเภอเชียงดาว ไปกันเลย
ตอนนี้ก็พักทานข้าวกันนะคะ ที่ ร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
ที่ไหนครับตรงนี้
หน้าออมสิน
รถใหม่ไม่กล้านะ
รถไฟป้ายแดงนะคะ วันนี้เอามาทำบุญ
ตอนนี้นะครับเราก็มาแวะทานข้าวนะครับ ที่ตัวอำเภอของเชียงดาวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีร้านค้าหรือว่าอะไรแบบเนี้ยน้อยลงแล้ว เพราะว่าวัดที่เราจะไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไกลจากตัวอำเภอเชียงดาวนิดหนึ่ง ถามว่าที่จริงอ่ะวัดที่เราจะไปอ่ะเกือบติดชายแดนพม่าเลยนะครับ ก็ ที่นู่นก็น่าจะเป็นแบบชนบทจริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ แต่ตอนนี้เราหิวข้าวมาก เราแวะมาทานข้าวกันก่อนนะครับ
หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางจากตัวอำเภอเมืองเชียงดาวนะครับ เพื่อที่จะไปวัดถ้ำเหมืองนะอีก 51 กิโลเลยนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็จะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ระหว่างการเดินทางเลยนะครับ เลี้ยวขวาจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นปากทางนะครับที่จะเข้าไปสู่วัดถ้ำเหมืองนะนะครับ เข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงที่วัดถ้ำเหมืองนะแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่วัดถ้ำเมืองนะแล้วนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า บรรยากาศตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงข้างๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงสวดนะครับ เขาก็จะสวดแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับสำหรับที่นี่ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับของวัดถ้ำเมืองนะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับในการปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธินะครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เงียบสงบแล้วก็ห่างไกลจากผู้คนนะครับ ห่างไกลจาก สังคมในเมืองเนาะห่างไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่นี่นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับที่จะมานั่งปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธินะครับ
บรรยากาศนะครับก็ปกคลุมไปด้วยภูเขาเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีความเงียบสงบและก็เย็นสบายมากๆเลยนะครับ สถานที่ข้างบนนี้นะครับก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับของทุกคนเลยนะครับ ทุกคนก็จะมาปฏิบัติธรรมที่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าปากทางถ้ำนะครับ ที่ทุกคนจะมานั่งปฏิบัติธรรมกันที่นี่นะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปนั่งปฏิบัติธรรมกันที่ข้างบนนะครับ แล้วเราจะเอาบรรยากาศข้างบนมาให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนั่งปฏิบัติธรรมกันตรงนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ พอตอนเช้านะครับเราก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมเพิ่มอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้เราก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมกันมาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะ กลับมานะครับ เก็บของนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับไป ดูสถานที่นะครับต่างๆภายในวัดด้วยนะครับ
บรรยากาศในตอนเช้าของทุกวันที่นี่นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนำอาหารมาขายให้กับทุกๆคนนะครับ เป็นบรรยากาศของคนในชุมชนนะครับ ที่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ แล้วก็เป็นกันเองด้วยนะครับ
15 ทุ่มยัง อันนี้ก็โทรศัพท์
ในตอนเช้าของที่นี่นะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของที่นี่เลยนะครับ เราต้องมาถวายภัตตาหารนะครับ ให้กับพระภิกษุก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารนะครับ ระหว่างตอนที่เรามารับประทานอาหารนะครับ เราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูวิวนะครับ ตรงนี้ที่เราบอกต้นคลิปนะครับว่าที่นี่นะครับติดชายแดนพม่าเลยนะครับ
รับลาครับหลวงตา วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาวัดถ้ำเมืองนะกันจ้ะ
<laughs> อิ่มหรือยังครับ
อิ่มแล้ว
กินกับอะไรวันเนี้ย
วันนี้กินกับข้าวต้มกุ้ง
อ๋อ
แล้วก็ขนมด้วย ขนม
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายทุกคนหน่อยสวัสดีครับ